ผมคือบาทหลวง และวันนี้ผม มีนามว่า ฮิลซิง ผมนำพาเหล่าทหาร มาปราบแดร็กคูล่าตนนี้ ที่นี่สินะที่อยู่ของแกแดร็กคูล่า ฉันมาแล้วสวัสดีแดร็กคูล่า
I am Dracula.
ฉันคือแดร็กคู ล่า
Can I bid you welcome to my house?
ยินดีต้อนรับสู่บ้านฉัน
Come in. The night air is chill.
เข้า มา คืนนี้อากาศดีมากเลย นะ
Do leave your firelocks here, please.
ช่วยวางปืนลงได้ไหม ไม่เว้ยเฮียไอ้แดร็กคูล่าฉันน่ะจะมากูจะปักหมุดเข้าไปในหัวใจมึง
Children of the night.
เด็กแห่งค่ำคืน
What music they make.
และเพลงที่พวกเขาสร้างขึ้น
Enter freely and of your own free will. You must need to eat and rest.
กูขี้เกียจแปลแล้วตามตรง ไหม พวกนายต้องกินและพักผ่อนซะ What the โอ้
Count Dracula, what a wonderful dinner you've prepared for us. Why, thank you, Major Dopfer,
ขอบคุณ มากคุณดอฟเฟอร์
and good night.
และขอให้โชคคืนดีอ่ะอ้าว เอาเฮ้ย What the ไม่นะเพื่อน ไม่นะ แดร็กคูล่าแกฉันจะฆ่าแกซะ มึงเจอเฮียแดร็กคูล่าก็ต้องเจอบาทหลวงเหรอวะ อะไรอ๋อไอ้เฮียแล้วอ๋อไอ้เฮียไอ้เฮียแดร็กคูล่าโว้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 แม่งมางี้เลยเหรอเฮ้ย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  อะไรน่ะทำอะไรอะ ingredient เฮียอะไร ต้องมีของมาเผาเหรอ แม่งเอ้ยแดร็กคูล่าแกนะแก ต้องไปหาของเผาเหรอแล้วกูจะหาจากไหนอะ มันคือของอะไรก่อนโอ้แดร็กคูล่ามาแล้ว แม่ง warp มาเลยเฮียแม่งเอ้ยมึงนะมึง ไอ้ แกนะแกบังอาจมาก ฉันจะฆ่าแกแดร็กคูล่า อ่ะ แล้วกูจะทำเสียงหล่อทำไมวะ เฮ้ยคือเราต้องทำอะไรอ่ะผมไม่รู้ผมต้องไปหาของเหรอนี่เหรอเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรจะกด กูต้องไปหาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยแดร็กคูล่าวายไม่ได้แดกกูหรอกนะมาสู้กูแดร็กคูล่า มานี่นะ เฮ้ย มาดิโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้แม่งเอ้ยมึงเจอพลังบาทหลวงนี่นะเออเรียบร้อยมึงโอเคแดร็กคูล่ามันเจ็บ มันเจอไม้เขียนมันเจ็บอยู่ แก โอ้แดร็กคูล่า จะฆ่าแก กูไม่ไว้ใจอัศวินเนี่ยตั้งแต่ที่ผมเล่นเฮ้ยเฮียโอ้ยมึงนะมึง สไลด์ไปซะ Silver Collection ทำไมมันเล็งแต่กูวะโอ้ยมึงเกลียดกูแหละกูดูออกเฮ้ย เห็นกูเป็นบาทหลวงแม่งตีไม่ยั้งเลยชิบหายโอเคนี่ไงได้มาละมันเหมือนเป็นหินหรืออะไรสักอย่างต้องไปเผา แดร็กคูล่าเวทนี่นะมึง แม่งเลย นี่ซะนะข้อดีของการบาทหลวง โอ้แต่แม่งจะหมดแล้วอ่ะกูใช้โคตรเปลืองเลยตามตรง โอเคต้องไปหาอีก3อัน อีก3อันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนเราไปหาไอ้เหี้ยแดร็กคูล่าไปแล้ว มันก็ตีมันสิเฮ้ยยืนทำเหี้ยอะไรกันนั่นแหละ แล้วไอ้ หุ่นนี้แม่งขยับเอากูขยับแน่เลยดูทรงแล้ว เหลืออีกเท่าไหร่น่ะ ฉันอยากกินไก่กินไก่แม่มึงสิ เรามาปราบแดร็กคูล่าเราไม่ได้มากินไก่เอเวนโอ้ยเอ้ยทหารเวนนี่ไม่ช่วยเราเลย โอ้โหแม่งตายหาแล้ว ตื้อตื้อตื้อแม่งเสียงเพลงโคตรมีมเลยสัตว์ สุดท้ายอยู่นู่น พรรคพวกของผมกำลังโดนแดร็กคูล่ากัดกินทีละคน บ้าจริงเฮ้ยเฮียตกใจเสียงใครตามกูมา หาเอง โรเบิร์ตตามฉันมา come on แล้วก็โรเบิร์ต ตอนนั้นเราต้องเอาไปเผา ผมว่าพรรคพวกของเรากำลังจะบาดเจ็บทีละคนสองคน ไอ้แดร็กคูล่าเวนี่มัน warp ไป warp มา มันคิดว่าตัวเองเป็น Enderman มันเบียว เบียวของมันก็กูเนี่ยแหละชิบหาย ไม่ไหนแล้ววะ นี่สิ่งนั้นนอกช่างแม่งแล้วกูเผาโคบแล้วไอ้เวนนี่เนี่ย ยิงไอ้นี่ได้ยิงยังไงก่อน กูไม่มีปืนไอ้ชิบหายกูจะยิงยังไง โอ้ย แดร็กคูล่าแล้วมึงไอ้สัตว์เออนั่นแหละยิง
Is this?
หยิบกระสุนอ๋อมันเป็นกระสุนอันนี้นี่หว่ากระสุนเงิน เอามายิงแดร็กคูล่านี่เอง เดี๋ยวหัวทุกคน เฮ้ยมันมาแล้วยิงมันยิงมัน โอเคสหายทุกคน อยู่รวมกลุ่มกันไว้ ระวังแดร็กคูล่าด้วย
Auf geht's, Bub!
ยิงมันเออนั่นแหละเออนั่นแหละยิงแม่งเข้าไป
Long it has been that I have felt pain such as this.
อะไรวะ แดร็กคูล่าฉันมาฆ่าโอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วอัศวินเฮ้ยแม่งไง ให้ไม้กางเขนฆ่าเหี้ยนั่นเร็วฆ่ามันกูสตันอยู่ยิงมันเออนั่นแหละดีมาก ไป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  แดร็กคูล่าแกอยู่ไหนแดร็กคูล่า ไม้กางเขนกูใช้ไม้กางเขนไม่ได้เออนี่แหละแม่งไงไม้กางเขนค้างไอ้สัตว์ ลองโผล่มาสักทีสิแดร็กคูล่า ฉันมาเพื่อปราบแก กูคือแวนเฮลซิง ปิ้งปะทู เกี่ยวเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ไงไม้กางเขนกูหมดแล้วเพื่อนใช้กระสุนเองแล้วกันรอบเนี้ย ไอ้เหี้ยอัศวินแม่งขยับแน่เลยอะไม่เป็นไร เฮ้ย ยิงมันยิงมันยิงมันสิเฮ้ยเอากระสุนพิเศษยิงมัน ว้ายชิบหายแล้วอัศวินมาระวัง เฮ้ยนี่แน่โอเคตายหาแม่งโดนกระสุนลูกซองเต็มหน้าเลยแดร็กคูล่าอีกแล้ว เย้ยเย้ยแม่งพลิ้วไหวหลังสายน้ำเอาไม่หลายสัตว์มึง จิ้มจิ้มเฮ้ยมันตามยันไปแล้ว เจอกูเจอหมุกพิเศษ
But which was ever so great as the one whose blood flows through my veins?
เฮ้ยมันดูดเลือดเพื่อนเรา ดูดทำไมดูดทำไมวะ เฮ้ยถ้าเพื่อนเราโดนดูดเลือดต้องรักษาวะ ไม่มันบอกว่าไม่ได้ infected โอเคแสดงว่าไม่ต้องรักษามันแค่ดูดเฉยๆนึกว่าแบบติดเชื้อแวมไพร์อะไรมั้งเนี่ย เฮ้ย
Filth.
นี่ไงตายปะ
Fools!
แดร็กคูล่า แกนะเชียร์ระวังด้านหลัง นี่เนี่ย ไอ้สวิน ตรงสไลด์ไปละนั่นแหละโอเค มาดิแดร็กคูล่ามึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ ระวัง โอ้โหตายห่าเลยเพื่อนกู เรียบร้อย ไม่นะ แก แดร็กคูล่า โอ้โอ้โอ้แม่งเอ้ยเอาไปแดกสัตว์นี่แหละมึง ไม้กางเขน ไม่มีแค่กูไม้กางเขนคนเดียวเนี่ยชิบหาย แดร็กคูล่ามาแล้ว นี่นะเอาเฮียแม่งสลายไปแล้วโอ้เพื่อนเอ้ยตายคนหนึ่งแล้ว บ้าจริง เพื่อนกูหลบหลังโต๊ะเอ้ยเฮีย มึงก็ตีแดร็กคูล่าสิ ยิงมัน คนมีปืนก็ยิงสิโว้ยมึงจะยืนรถห่าวก็ได้ไรชิบหาย ปืนกระสุนพิเศษอะนี่แน่ ระวังมันจะจับโอ้โหแม่งเรียบร้อยค้างไอ้สัตว์ เหี้ยอัศวินมาแล้ว อัศวินเกราะมาแล้วระวัง อัศวินโอ้ไม่โดน นั่นแหละตายซะเชี่ยเชี่ยเชี่ย แดร็กคูล่าแดร็กคูล่าแล้วแดร็กคูล่าแล้วสัมมาตัวกูมานี่นะเชี่ย ทิ่มหัวเพื่อนระวังตายหาเพื่อนกูไม่เฮ้ย ตายซะเขาแดร็กคูล่านั่นแหละโอ้เหี้ยคันจมูกไอ้สัส โอ้โอ้บ้าจริงสหายของเราเหลือกันแค่4 คนเท่านั้น เงียบแล้ววะ เอ๊ะไปแล้ววะ มันเงียบแล้ว เสียงเหี้ยอะไร ระวังด้วย ระเบิดระวัง พวกมันกำลังมาแล้ว โอ้เชี่ยนั่นไงมาแล้วอัศวินมาแล้วไอ้สัตว์ อัศวินมา ไอ้พวกสมุนของแดร็กคูล่ามาแล้ว ระวังเพื่อนโอ้โหแม่งเกือบโดน ไม่โดนเอ้ย ไม่โดนว้าย นั่นแหละตายหาคาเทียนไปมึงอะ สหาย ยังไงต่อวะคิวแดร็กคูล่า แล้วแดร็กคูล่าไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้แดงๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแดงๆนั่นอะไรอ่ะฮะกูเห็นนะเว้ยมันคืออะไรเพื่อน อะไรกัน พลังของแดร็กคูล่ากันเหรอ มันหายไปไหนแล้วไป เฮ้ยนี่ปะมันให้เราเดินตามไปเหรอ เนี่ยมันเหมือนมีรอยอะไรให้เราเดินตามทางนี้ทางนี้ทุกคน ทางนี้ทางนี้
Alle raus da!
ทางนี้ทางนี้ แดร็กคูล่าเหมือนมันเชื้อชวนให้เรามา กูตายเลย มันหลอกกู โอ้ยแม่ง เพื่อนช่วยไม่ทันโอ้ กูตายแม่งไอ้แดร็กคูล่าแดกกูเลย โอ้กูจะบอกว่าไอ้เหี้ยมันเดินมางี้เลยสัตว์มึงเห็นกูเป็นเพื่อนมึงแล้วไงเชื่อมกับโดนจับแล้วเพื่อนลงนี่นะ นี่นะเออนั่นแหละไป แดร็กคูล่ากลับไปในชั้นใต้ดินไม่ใช่ดิห้องใต้หลังคาแล้วไปไหนต่อครับท่านครับไอ้คนนี้น่าจะรู้ทาง เนี่ยไอ้หนุ่มคนนี้นะ ไปเลยพี่ ทางไหนอะ ทางนี้เหรอ โอเค ทางนี้เหรอครับ ท่านครับ ระวังด้วยเหรอ เรามาแล้วทุกคน นี่กันเหรอ ระวังซ้ายระวังขวาด้วย เชี่ยเอ้ย มันมากันแล้วพวกผีหาซาตาน หาซะ แดร็กคูล่ากูมาที่นี่เพื่อกำจัดมึง ตายสิเฮียนั่นน่ะมึงถึกจังวะเฮ้ยไม่เหรอมึงเฮียอะไรล่ะฮะ ตายให้หมดซะพวกผีไม่เหรอมึงเฮียไม้กางเขนกูศักดิ์สิทธิ์เว้ย เฮียมันจะเปิดโลงมาทีลั่นเลยเหรอวะเฮียเอ้ยมันเดินมาแล้ว ระวัง เออแม่งจับเพื่อนกูไม่เหรอมึงไอ้สัตว์ มึงเจอกูจะตอกหัวใจมึงไอ้ชิบหาย เดี๋ยวหมดนี่แหละข้าจะตอกหัวใจเจ้าโอ้เพื่อนเราตายไหมนะ ฟีแอร์ยิงไปเลยครับท่าน แล้วเขาไอ้เฮียกูกับไอ้เฮียนี่เป็น main character ไอ้สัตว์ดูจากตัวละครกูรู้แล้วแต่งตัวงี้ไอ้สัตว์เขาเรียก main character ไอ้น้อง พวกกูคือพระเอกไอ้เฮีย กูคือแวนเฮลซิงนั่นนะคือคู่หูกู ตายปะแต่กูได้ เหี้ย เหี้ย แม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเราจะตายหากันแล้ว เฮ้ยแดร็กคูล่า เย้ย นี่แน่ ซอมบี้โอ้ยโอ้ยทั้งซอมบี้ทั้งแดร็กคูล่าไอ้สัตว์ ตายสิวะไอ้เหี้ยโดดไปโดดมาอย่างนี้ชิบหาย ยิงมันเออนั่นแหละแม่งเลย เหลือแค่นี้เหรอวะ ระวังไม่เหลือมึงเหี้ยตายไปซะ ระวังระวังเหี้ยออกมาเร็ว มาดิ แดร็กคูล่าแล้วมึงฮะเจ๋งแค่ไหนวะแดร็กคูล่าฮะ มาเลย มึงมาเอ้ยมันตามเพื่อนเราไปแล้วไอ้เดี๋ยวมึงเฮีย ขึ้นมาขึ้นมามันสลายไปแล้วเฮีย แม่งโดนกูปัดเป่า เราเหลือแค่นี้ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้แดงๆไอ้เฮียมันมาโอ้โหตายหาเลยเพื่อนกู เฮียเอ้ยแม่งโดนปาดเต็มหน้า ยิงมัน ไม่เฮ้ยไม่หายไปสักทีนะมึงเนี่ย หมดยังวะ เหลืออะไรไหมเนี่ย โอ้ยเฮีย มึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์เจ๋งเหรอเฮีย เป็นแค่แวมไพร์ดูดเลือดกระจอกกระจอกเท่านั้นแหละมึงไม่เก่งหรอกมึงอะระวังนะหลังโอ้โหแม่งไอ้เฮียมัวแต่ดูหลุมศพมันไอ้ห่ามึง โอ้แม่งตีแบบสเปรด นี่นะมึง ไปนี่ ตายซะไอ้คูล่ากูต้องทำอะไรอะ เดี๋ยวก่อนมาให้ทำอะไร เรียบร้อย นี่นะตายซะไอ้คูล่าตายซะไอ้เหี้ย ไปเอา step เอา step เอาเนี่ยทีมมันเรียบร้อย ตายซะ ทีมโขใจมันตายตายแดร็กคูล่า จุดจบของแกมาถึงแล้วเขาแดร็กคูล่าเรียบร้อย ตายห่า นี่ไง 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 นี่ไงตายซะเรียบร้อย <laughs> กูยังชอบเพื่อนกูเลยแม่งจุดไฟเผาซ้ำด้วยไอ้เหี้ย <laughs> เรียบร้อยโอเค ผ่านเรียบร้อยแล้วโอเคเรียกว่าเรากำจัดเขาแดร็กคูล่าสำเร็จแล้วนะครับฮะดีจริงๆเลย